ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับ วันนี้ก็ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมก็จะเล่าประมวล ประมวล ภาพนะครับเหตุการณ์นะครับสงกรานต์หลายพื้นที่ทั้งสนุกทั้งโหดนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับ นะครับผม นะฮะ แหม สงกรานต์ปีนี้ทั้งสนุกทั้งโหดนะครับหลายๆพื้นที่นะครับผม นะฮะ แหมสนับสนุนโดยร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจเจเอแคนตัสลุงเอบ้านผือ นะครับห้างทองแม่พิจิตรสาขาเจ็ดตลาดนิยมนะครับผมนะฮะ เราไปดูคลิปเหตุการณ์ นะครับทั้งสนุกทั้งโหด นะฮะนะ รัวหมัดนี้ แบบสุดๆเลยนะครับผมอ่ะเราไปดูกันนะครับ อ่าทั้งสนุกทั้งโหดนะครับผม เอาสนุกก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เอาสนุกหรือโหด นะดูสักครู่นะครับผม ทีมงานก็ดูแล้วเอาโหดก่อนก็แล้วกันนะครับเอาโหดก่อนก็แล้วกัน นะสุดโหดนะก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม อ่านักเลงแต่นักเลงมาเจอกันก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมเอา เราไปดูกันเลยนะครับ คลิปแรกนะครับผม นะฮะ อ้าว สักครู่นะครับ อ้าวไป
สิโดนไม่พี่น้องโอ้
นี่ครับผมคลิปแรกนะครับ นี่ครับ
อ่า
ครับผม
ศิลปินคะเรียนเชิญหน้าเวทีเลยค่ะ
ครับผม
โอ้ตีกันนัวเลยนะครับผม
เรียนเชิญเลยค่ะ เออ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 
นะฮะ
อืม
ไม่ใช่ไม่มีค่ะพี่
นั่นเป็นจัดให้ม้วนครับอย่าตีกันครับ
ตีกันนัวนัวเลย
มีเวลาเจ็บบ่ครับอ่า
นะครับ ตีกันนัวนัวเลย
ทางที่หานะครับที่หา
นะครับผมเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับผมเอาดูอีกดูอีกรอบครับดูอีกรอบครับ
สิโดนไม่พี่น้องโอ้
อ่านะครับไม่สะใจก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม นี่นะครับผม
ครับผม
ศิลปินคะเรียนเชิญหน้าเวทีเลยค่ะ
อ้าวดูกันอีกรอบนะ
ครับผม
เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับผม
เออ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 ไม่ใช่ไม่มีค่ะพี่
นี่ ไปเลยนะครับ
นั่นเป็นจัดให้ม้วนครับอย่าตีกันครับ
นี่ครับผม
มีเวลาเจ็บบ่ครับอ่า
อ่าสนุกสุดมันสุดโหดนะครับสงกรานต์ปีนี้นะครับ
ทางที่หานะครับที่หา ครับ
นะฮะ
เจ้าหน้าที่ดูแลให้ด้วยแล้วกันนะคะ
ไป มีแต่โหดๆทั้งนั้นนะครับตอนนี้สงกรานต์โหดนะครับผม นะ โหดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นะครับ ตะลุมบอลกันครับ เขามาสนุกสนานกันนะครับผม นะ เอา สุดยอดเลยนะครับผม วัยรุ่นใจร้อนนะฮะ <coughs> อ่า ใช่ อันนี้ก็โอเคนะครับอ่าไปละ โอ้ ยอดเลยครับผม
บ้านเดียวกันตีกันเดี๋ยวนี้
วันสงกรานต์นี้ปีนี้โอ้โหมีไม้มีค้อนมีมีดนะครับ นะครับผมเจ้าหน้าที่ก็ มาวิ่ง จะไปห้ามปรามวัยรุ่นนะครับผม
หัวเธอยังไปยังอ่ะ
นะฮะ
จังว่า
สรุปแล้วไม่รู้ใครเก็บนะครับผมอ่ะ มาละตัวนี้ครับ ก็เลยนะครับ ว่ากันไปนะครับผม ลุยกันไปนะฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหอ้าว อ้าวซัดกันนัวเลยครับผม อันนี้ก็ติดจราจรนะครับจอด ข้ามเลนนะครับผมแน่ทางม้าลายอยู่ไหน แต่ว่าอย่างนั้นเจ้าหน้าที่บอกทางม้าลายอยู่ไหนแต่ว่าอย่างนั้น นะครับผม นะครับแน่ เลยนะครับ อ้าวนะครับความสุขสนุกสนานนะครับผมเข้ามาแล้วมีแต่ความสุขสนุกสนานทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้นะครับผม นะนี่สนุกสนาน แน่สงกรานต์นะครับผม แน่สงกรานต์ที่อำเภอบ้านผือนี่แหละครับ นะนะครับผมนี่นะครับ คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับผม นี่นะครับ โอเค อ้าวมานี้นะครับผม นะอันนี้ที่ อุดรธานีนะครับผมที่อุดรธานีนะครับ นะที่อุดรธานีนะครับผม นี่ครับภาพมุมสูง บรรยากาศถนนโลกีนะครับผมนี่นะครับ นะครับเวลากลางคืนนะครับผมโอ้โห วันสงกรานต์นะครับมุมสูงของบรรยากาศถนนโลกีนะอุดรธานีนั่นเองครับผม นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผมนะ นี่ นะครับ โอ้โหบรรยากาศนะครับผม สุดยอดสุดยอดเลยนะครับ บรรยากาศนี้นะครับผม นะฮะใครได้ไปเที่ยวไปชมนะครับผมอันนี้ควันหลงนะครับจากสงกรานต์นะครับมุมสูงบรรยากาศถนนโลกีจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ นี่ โอ้มุมสูงนะครับ น่าก็มุมสูง นะครับผม โอเคนะครับ น่านะครับผมสุดยอดแล้วครับภาพเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมแหมคลิปสุดท้ายนี้น่าไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวหนุกหนานดีมุมสูงของถนนโลกี จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผมนะฮะมา สุดยอดเลยนะครับผม น่าไปเที่ยวนะครับน่าไปเที่ยวน่าไปเที่ยวเพราะว่าอย่างนั้นนะครับ ก็สามคลิปสี่คลิปที่ผ่านมาก็ มาสุดโหดนะครับเอาหมดเวลาลงนะครับผมนะถ่ายทอดสดผ่านเพจ Facebook นะครับ นะนะครับ รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ ข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิวเอชดีนะครับผม นะขอฝากไว้ด้วยร้านแต่เย็บเสื้อผ้าวราพรประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีห้องภาพดีเจเจเอจำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพด้วยนะครับถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเจียวสันกาวนะครับผมแล้วก็แคนตัสจำหน่ายแคนตัสนะครับผมอยู่ที่ห้องเสื้อวราพรตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มนะครับห้างทองแม่พิจิตรสาขาเจ็ดตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเยาวราชนะครับผม ครับเดี๋ยวนี้ได้หมดเวลาลงเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับ ข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิวเอชดี ครับสวัสดีครับผม